ประเด็นที่ที่คิดแล้วว่าเอ๊ะทำไมน่าสนใจว่าทำไมคุณพิชัยไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเผื่อมันเป็นประเด็นหลักอย่างเช่นเรื่องของภาษีอย่างที่ผมได้เรียนไปนะภาษีนำเข้าที่ต้องเหนือสูงเนี่ย บ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ยอมในตอนแรกเพราะว่าตอนที่เราเตรียมตัวไปเจรจาใช่ไหมเอ่อ ท่านพิชัยก็เชิญทางฝั่งของภาคเอกชนเข้ามาคุยใช่ไหม
ครับ
ซึ่งหลายฝ่ายก็คงมองภาพแล้วล่ะแล้วก็คุยกันแล้วล่ะ ข้อเสนอในเรื่องของการลดภาษีเหลือศูนย์ออกมาเนี่ยแสดงว่าฝั่งด้าน ฝั่งไทยโดยเฉพาะธุรกิจไทยจะเป็นเกษตรหรือว่าจะเป็นในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์เนี่ยซึ่งเป็นหลักแล้วเราตั้งกำแพงภาษีกับทางฝั่งของ ทางฝั่งของอเมริกาไว้สูงเนี่ยก็ยังไม่ยอมลดทอนให้พอเป็นภาพเช่นนั้นเนี่ย
ครับ
พอมีสมมุติว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งเราไม่รู้ลึกๆแต่สมมุติว่ามีเหตุการณ์แบบนี้ว่าคุณต้องลดภาษีนำเข้าเหลือศูนย์นะแล้วนั่นคือสาเหตุที่ว่าท่านพิชัยจะยกหูมาโทรฝั่งเราไม่ได้ต้องกลับมาบ้านเราเพื่อที่จะยอม เรียกว่าเจรจากับตัว
อืม
ผู้นำธุรกิจก่อนถึงจะส่งสัญญาณไปได้ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ข่าวเมื่อประมาณชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือส่งสัญญาณออกมาแล้วว่าจะมีการในเรื่องของการลดภาษีนำเข้าเหลือ
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น
อืม
พอเป็นภาพเช่นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคาดการไว้ก็ถูกในระดับหนึ่งว่า
ครับ
เออมันมันมันมี point แบบนี้นะเหมือนกับตอนแรกที่เคยคุยกันเลยนะครับว่า ข้อเสนอของบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ไม่ใหญ่พอไม่จูงใจอเมริกาเพียงพอซึ่งซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าทุกเส้นทาง ทุกทุกขั้นตอนใช่ไหมเหมือนกับถือไพ่ทุกทุกใบอ่ะเราก็เราก็ค่อนข้างยากที่เราจะหลีกเลี่ยงถ้าเผื่อเราต้องการที่จะลดภาษีนะครับผมก็เลย
ครับ อืม
ก็เลยมองภาพเป็นเช่นนี้ว่าที่เห็นข้อเสนอล่าสุดทั้งท่านพิชัยพูดเรื่องของจะลดการขาดดุลให้เร็วที่สุดใน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในห้าปีซึ่งผมว่ายังเยอะไปไกลกันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวภาษีนำเข้าเหลือศูนย์เนี่ยก็คงต้องดูว่าหลังจากนี้ไปแล้วภาพจะเป็นยังไงนะครับผมทางอเมริกาจะยอมไหมหรือว่าจะมีจดหมายน้อยมานะครับว่า
อืม ครับ อืม <chuckles>
คุณไม่ยอมเราเราจะขึ้นภาษีคุณแล้วอะไรต่างๆอย่างที่มีข่าวไปนะครับก็เป็นไปได้ครับ
เออ ครับ